ชอบไหมสองเรื่องนี้ อันนี้คืออะไร นี่คืออะไร
อันนี้คือ
นี่คืออะไร อันนี้คือเรื่องอะไร
จ้าเอ๋
ล่าเลย มามี่ ฮามาฮามา มาบาดับกินเกตโดนหมดเลยบาบาไม่ ดับกินเกต เป็ดกับลูกแม่ไม่สามารถเอา ดำดาเข้าจมูกได้เลย ไม่เอาจำตัว ไม่เอาจำตัวเข้าจมูกได้เลย เพราะ มาจีหน้าตัวแม่เป็ดเอาไข่ อยู่ในนี้ ทุกวัน แม่เป็ด ไข่ อันนี้อยู่ในหอมอง แม่เป็ดอาบน้ำแควแควอยู่ ลูกเป็ด เดินไปไม่ได้ แม่เป็ด นอนอาบน้ำอยู่นอนเรียบมา เธอก็ไม่มีเลยหลบ เด พูดกัน ค่ะ ลูกแขไทยไหน ก็ไม่มีรถเหมือนกันรถก็วิ่งไปหารถไม่มีกันเลย ก็ไม่มี เขาว่าไม่มี จบเลย สนิมของตะบูตะบูตะเล็ก ได้เลยได้แล้ว ตะบูเคิดว่าไม่ อันนี้ คิดว่าอยากจะว่ายน้ำแวงนั่นเอง มันว่ายน้ำขึ้นไปไกลๆจะพบกับ ราชสีห์ ราชสีห์ เรื่องหนึ่งว่ามาห้ามบ้านของฉันทำไมฉันได้ ว่ายน้ำจริงจบแล้ว ลูกบอลก็วิ่งไปหาน้ำ น้ำก็ไหลลงมาตรง ลูกบอล ไหล ลงมามันแค่หูตกเลย แต่บูวีว่าตัวเองไม่มีขนิมมาก็ จะไม่ แกะอีกแล้วขนิมก็ไม่มาแล้ว ก็จะบูดีใจมาก จะบูได้ออกมาบ้าน ที่เคยอยากจะอาบมาอยากเอากลับบ้าน นี่ วิชานี้จะให้รู้ว่าวันเองก็ไม่กวนแล้วนะ
ดีใจอะ ดีใจไหม เออโอ้ ดีใจ โอ้ดีใจ โอ้ดีใจไหล
โมโหให้แม่เหรอ
โมโหยังไง
<laughs>
ตกใจตกใจตกใจกลัว
สนุกแล้วคุณแม่ก็แย่งกับหนูกล้าเล่นแล้วหนูก็ปิดประกบกันไม่ ต้องหรอกแล้วหนูก็ปิดประกบกันเองได้
อ๋อ